พ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง ชาแนล
ไหนวะ
กับอาจารย์ออดร้อยสี่
ครับผมครับสวัสดีครับผมจัดร้อยสี่มาพอกันอีกแล้วครับผม
ว้าย ตาไปถึงยังไม่อีก
ต่อต่อย
ตัว ตัว
มันบ่แม่นลักษณะนี่เบิ่งบวม <laughs> โอ้ยกูอยากกูเป็นบ่าวอยู่บ่หัวเราะดอกเจ้าไปถึงยังเอา
พึ่งต่อย
โอ้ยเอาพี่น้องเพิ่นกะ จักไปโดนอีหยังกับบ่ฮู้นอนตื่นขึ้นก็เป็นเลยกันว่าห้อยตีกับบ่แม่นห้อยตีต้องมีห้อยซ้ำมาเบิ่งใกล้ๆ
ฮีดูดเลย ไอ้นั้นไม่เช็คของก่อนแล้วเลี้ยงมั่วตัวแหละสามสิบแปดตอน เนี่ยเป็นคนทะเลนะ
เอาครับมื้อนี้ก็ มี ไอ้ไส้เรามายามเนาะมาจากช่อง
สวัสดีครับ
ช่อง
ช่องฮ่องป่งครับ
ช่องฮ่องกงโอ
ฮ่องป่ง Channel ครั้บ ได้เนื้อมาสองกิโลเลยครับพี่ตั้ม
ฮะ
โอ้
เนื้ออีกสองกิโลโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ผม โอ้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มามา
ครับ
สวัสดีครับ
มาเป็นเซฟให้เลยมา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 
มีมะลาพร้อมครับ
กะ
เอาละ
โอ
มาละอุจจาระเนาะ
้ยบาละมาลานี่มาลาหวาน
มะลาหวานครับ
หวาน
จากอุบลของบ่าวเฒ่าเนาะของไอ้บ่าวเฒ่าพี่น้อง
อุจจาระมาละหวานเหรอ
เฮ้ย
เอากันชั่วกันนี่ที่ล่ะ กับผมก็ยินดีต้อนรับไอ้ไส้เพิ่นสู่เขาดินแดนเฮาเนาะอาณาจักรร้อยสี่หรือศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดหีเนาะพี่น้อง
Radish
<laughs> เดี๋ยวก็สิเห็นเพิ่นมานี่ละสมาชิกคนต่อไปเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเป็นคลิปกินเนาะ
Radish
ครับผมจิบกินครับ
อยู่ทางช่องฮ่องปอง
อาดู
ฮ่องป่ง Channel
ฮ่องปงชาแนลเนาะพี่น้องโอ้
ครับผม
ขอบคุณหลายๆอ้ายมื้อนี้ได้มาเยี่ยมมายามนี่แหละครับอีสานบ้านเฮาไปไสบ่ทิ้งกันดอก
ครับ เดี๋ยวไปเห็นเฮียเฮียต่ำกับอาจารย์ดอดตัวจริงเลยบ่นี่เป็นเป็นเลย
เห็นก็เห็นสภาพ
ตัวจริงเสียงจริงเลยครับเนี่ย
ยังต่อยครับ
ฮะ
ยังต่อย
พึ่งต่อย
เฮ้ย
ครับอันนี้ว่าหัวโน้มวลกันนะครับเด้อครับ
เอา
ครับครับผม
ครับ
ใช่เหรอเมื่อคืนที่หายไปเนี่ย บอกแล้วให้ลอง
ไป
เอา
ให้ให้เช็คของก่อน
จุบ่
เอ้า
เอาต้องเอาจังซี่เด้อ
จัดเกียงไงนะครับเนาะ
เอาแบบบรรยากาศบ้านๆนะครับ
ไหนดูลิ้นนะลิ้นบวมไหม ลิ้นบวมไหมดูดิ
ลิ้นยังดีอยู่
เอ้ยดูให้ดูได้ลิ้น โอ้ตายโอ้มีห่อลิ้นด้วยห่อลิ้นดี ตายทำไมปากเบี้ยนกันนะ
ครับผม
ตอนนี้ปากคนมันปากมันลูกกันจริงๆ
เอาเอาครับนี่
เอาเลยครับเอาเลย
บ่เป็นหยังเด้อผมถือโอกาสบ่กินดิบผมบ่กินดิบได้
เดี๋ยวได้เป็นลวกนะครับ
เปิดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ของ สดๆเลยครับเนี่ยมาจาก
โอ้
เชียงเหนือแต่เสาเลยครับ
แค่หน้าซีนสัน
อู้อู้อู้ เพิ่นได้มาเยี่ยมมายาม
สองโลครับสองโล ครับหวานเลยครับ
น้ำหวาน
เอามาให้อาจารย์หนวดโดยเฉพาะเลยครับ
ได้เลยจัดไปยังเสียง
ไปเยอะเยอะเลย
นี่
โอ้ขอบคุณครับ
ใส่ละผักเฮาอยู่ใส่ละผักเฮา
เบียร์เอ้ยไอบี
มาละอ้าวมาละที่จะได้เลยครับ
โอ้ยนี่นี่นี่ผักก็เป็นสวนนะพี่น้อง
เอ้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยใส่นั้น เห็ดแก้วเอาฝีมือผู้ใดคนแก้ว
จิ้มจุจิ้มจุเอ
ให้ให้อ้าย้ให้อ้ายเพิ่นเลย
ย
อ่า
ผมแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วไปทางเพิ่น
อันนี้แจ้วครับนี่
อันนี้ไม่ขม
ผมบอก
บุญเติมบอกผม
ไม่ขมไม่ขม
มาเดี๋ยวผมปรุงให้ก็ได้แจ้ว
อ่ะปรุงเลยครับ
มามา
เอาโซ่ฝีมือเลยอ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นคนไสเหรอครับ
ผมคนอุบลครับ
คนอุบล
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนทุกที่ว่ะ
ใส่กับเวทคนมัน
นี่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปใส่กับบ่ทิ้งกันน้องคนอีสานบ้านเฮา
เออมีบวงด้วยบัตร คนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ยัง เบิ่งสูตรแก้วอุบลพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งสูตรแก้วอุบลสุดยอด
เกี่ยวผลนะครับเพื่อ จัดให้แบบจุดจวนได้ป่ะเนี่ย
ผมผมสินั่งให้กำลังใจเด้อผมมากินดิบ
อันนี้อันนี้เขาไม่กินดิบผมไม่กินสุกนี่
แล้วนอเจ้ามา
งงไหม
ตอบมันมันโชว์เพิ่น
ไม่กินดิบไม่ไม่ไม่กินสุกไง
ขอน้ำปลาเลยครับนี่น้ำปลาป่ะครับ
น้ำปลาน้ำปลา
ปลาป่ะครับ
มี
เออเออเออ
อันนี้อันนี้ผมผมนัว
มีมีมีดเนาะมีดเป็นเนาะ
แมงวันกันนี่ มานี่ผมสิซอยให้เด้อ
ยืมมีดหน่อยจ้า
เอาผมตายบ่เรื่องนะครับเด้อ
นี่อีกถุงหนึ่ง โอ้โหผมผมยางเดาคือปัญญาบ่มี
มาทางพี่มาทางพี่ เจ้า
ฮะ
หันหลังให้แดดจังเลย อือพี่น้องเนื้อแบบ
หอมเหมือนนะครับ
เอาแบบตอนนี้ยังสิวะเอาบุญเติมซอยเอาบุญเติมเจ้าแม่มาซอยแม่เว้ย
โว้ ย บุญเติมนั่งพิดบังแล้วบุญเติมลุก
ผมก็ว่างก็แหละ
เออ
แล้วเขียงให้อยู่ตรงหน้าผมนะ
เอามานี่เดี๋ยวมานี่ผมจะเป็นตากล้องให้เด้อนี่ มากิน กินเดี๋ยวบ่เป็น
มามาครับสายจูด้วยกันเด้อ
อ่าพี่น้อง
สายจูมาหอดแล้ว อืม
เป็นไงไอ้
แสบของแท้เลยครับ
อาจารย์ออดบ่ไหวนะอาจารย์ออดอิ่มเข่า
เอาไปใช่แหละ
เมานะพี่น้องคุณขึ้นไปนอนแล้วครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวไอ้ เฮาค่อยไป เฮ็ดคลิปอีกสิไปเฮ็ดคลิปอีกมันบ่มื้อนี้
พี่น้องเขาเอิ้น เขาเอิ้นเนื้อดินได้
แมนแมนครับแมน
โอ้เฮ็ดคลิปอันไหนก็
กิบ ไอ้กุ้งครับเนาะ
โอ้กินกุ้งบ่โอเคโอเค เอาอันมื้อนี้ผมขอผมขอพานเด้อผมกินน้ำบ่ได้
คุณตามมากินบ่
อ่าคือหอมเจียวเด้อ
ผมผมบ่กินดิบแม่อ้าย
เอาลวกลวกอะไรครับ
ครับเดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้เดี๋ยวส่งบุญเติม
กินแทน
เด็กเด็กสั่งเด็กสั่งบุญเติม
บุญเติมร้อยล้าน
ร้อยล้านหนึ่ง
ร้านค้า ร้านไหนก็จะเส้น
เบียดเบียดพวกเขาเลยครับเบียด
แม่นมีดบ่เข้า
ที่ซอยต่อซอยใหญ่
เดี๋ยวเราก็สิย่อยอีกทีนึง
เอา
เอาเอา
ลุยเลยปั่น
ซอยผมนี่ก็ได้เอาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
สายหวาน
มามาพี่น้องเด้อ มาจวดๆน้ำกันครับผม
โอ้
เอา
อืมอร่อย
ขออย่าเด้อเพื่อขอโทษขออภัยเด้อบ่กินดีครับ
สุดยอดเลยไอ้เจ้า
โอ้ แซ่บ จำจำมาไหม เป็นไม่ได้นะ
อืม แสบของแท้เลยครับ
เขาอยู่ใส่ก่อนดิ
อยู่บนครับ
บ่ว่าหมองเขากินอยู่นี่หมองไอมาหานี่
อาณาจักรร้อยซี่ไง
อาณาจักรร้อยสี่กระตุ้งร่วมสิบเก้า
หรือศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดหี เดี๋ยวสิไปเขียนติดสติกเกอร์ไว้หลังรถอยู่ครับเป็นรถรถรถบำบัด
อืม
ศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ติดหนี
มา อืมโอ้ยสุกกับมีบานี่พี่น้อง
อืม
นี่สุก
อืม
ผมจะกินน้ำได้อยู่จังสิ
เอาเลยครับเอาเลยครับครับ นะครับงามๆเลยครับ
โอ้เนื้องาม
สดๆเลยครับ
กินน้ำใน
สดเลยครับพี่
สุกๆนี่
อันนี้ข้าวหน้าครับ
มันเถอะนะ
ข้าวหน้า
เสียบเบ็ดเลย
อ่า
อันนี้
พ่อผมมาเบ็ดเบ็ด
เกี่ยว
สมพ่อเบ็ดผมหายวะ
เอาเท่ดิ
กันแค่หน้ามันอยู่นี่
หลานนู่นแล้วที่
โอ้พี่น้องอันนี้ก็เอิ้นสามสิบกีบเนาะครับเนาะ
เฮ้ย
ผมกินน้ำได้อยู่สุกๆ
ผมไปซื้อของมาเนี่ยได้ดิ้นใจ
มามาจากไสมาจากอุบลเลยเปล่าครับ
ผมมาเฮ็ดงานอยู่เพชรบุรีครับ
อืม
พอดีเลยเข้ามาเลยเนาะ
ครับอันนี้เจ้าผม
จะเป็น เอฟ ซี เฮียต่ำครับ เอฟ ซี เฮียต่ำ เอฟ ซี แก๊ง
ร้อย
ร้อยเสื้อร้อยสี่ร้อยบ่แม่นเดียวกันอยู่
ต่ำดูให้ต่ำยังไง
เฮียต่ำหำตรง
เฮียต่ำทำดู
เฮ้ย
น้ำตรง
ทำตรง
ทำตรง
มันแล้วไปแล้วก็แล้วไปครับ
อ้าวบ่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 
จะบอกเออ
อย่าบอกว่านี่อาจารย์ออดเรียนอย่างเดียวเลยเนี่ย
สายเปิด
ว่ามาวันนี้ปิดตาสูเลยคนว่า
อืม
ตับหวานๆไหมพี่น้อง
นะครับเด้อมาจวดน้ำกันนะครับเด้อ
อืม
เอาแบบนี้
ตั้งอยู่นี่
น้องเขาพายืดกันหนักหัว
ยีกินเล่นมัน
สุดยอดสุดยอด
กันหนัก
บ่ใหญ่ติ
กันหนัก
เดินไปเที่ยว
เดี๋ยวพันตับกันวะ
สามสิบ
ไปกินเดียวพันตับ
ไม่ไอ้
ครับเอา
อันนี้ยกทุกเบียน
เอาคือว่ามันเสียบครับ
มีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมยามเลยนะครับ
ก็ได้อยู่ถึง
เจ้าก็มาถึกเนาะ
ธรรมดาบ้านเฮา
เจ้าก็มาถึกไอ้
อาณาจักรไงคนนี้ผมมาถึงแล้ว
เดี๋ยวผมสิไปยามเด้อผมบอกแล้วเด้อว่าผมสิไปยามบางๆอยู่เพชรบุรีเนาะ
เพชรบุรีครับนี่ครับ
ไอ้มะเขือครับเขาบอกให้ใส่ปากเขา
อืม
เล่นเอาผักชีใส่
หนัง
อะไร
อะอะไร พูดดังๆก็ได้
ใส่ชุด
เพิ่นกินไม่ได้เสียไปเลยว่ะ
ผักนะก็พูดถูกแล้วบอกใส่เยอะ
แม่งมันนะโอ้
มันไหล นะครับ
ผู้ใดอยู่ไกลกับแวะมาเด้อครับ อยู่พุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มลมสิบเก้าขออย่างเดียวอย่าเอาเหล่ามาเลยพี่น้อง